ดูคนกินไก่อร่อยเหลือเกิน ไม่ได้อัปโหลดนานแล้ว อร่อยเลยลูก นั่น เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเขาจะกินของเขา นี่ ซัดเลย เยี่ยม กระลุนเข้าไป กินยังไงของเขา อมแล้วก็จะกินหรือเปล่า
นี่นี่อันนี้ลูกอันนี้นี่
เขาจะกินอันนั้น
มันเคี้ยวไม่ได้
มันเคี้ยวไม่เป็นนะที ไหนไหนเอามาเอาเร็วๆลูก หยิบมาแล้ว เออเอาทางเล็กก่อนเอาทางเล็กก่อน
ก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือไงก็สีดำมันไม่พอ
เฮ้ย มาแล้ว
ทางนี้เตต้าเลยทางนี้ลูก
เร็ว ไหนเป็นนายแบบเลยเด้
โอ้
ซัดไก่ทั้งนุ่นเลยทั้งน่องเลย เล่นทั้งน่องเลยเดี๋ยวแล้ว ฮะเล่นทั้งน่องเลย อร่อยเปล่า ทำท่าเหมือนไม่อร่อย
มันกินไม่ได้มันได้แต่ดูด
หืม
มัน
กระดูกที่เขาแท่งเบลเลอร์เนี่ยเนี่ยมันใช่เล็กที่ไหนแล้วเนี่ย หืม กินได้ปะลูก หืมตัน หืม
เอาอีกแล้ว
เอาอีก ปอกสิลูก ปอกไงหยิบหยิบแทะ
แทะไม่เป็น มันแทะไม่เป็น กัดไม่เป็นมันก็ดูด
อ๋อ ตึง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  <laughs> กินไม่ได้แล้ว
อันนี้เอาลูกอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
วางพอแล้วลูกเอาต้องกินนี่ย่าเนี่ย
นี่อันนี้นี่ที่ย่าป้อนนี่ดีกว่าลูกอันนี้อร่อยฝ่าลูก อันนี้อร่อยฝ่านะ
อืม
อันนี้อร่อยฝ่านะลูกโอ้อันนี้อร่อยฝ่า